บทที่ 6540 เมื่อได้ยินคำตอบของเย่เฉินไนท์ก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยอยู่ครู่หนึ่ง เขาคิดกับตัวเอง สิ่งที่ผู้ชายคนนี้พูดหมายความว่าอย่างไร ทำไมบอกฉันอย่าเพิ่งยินดีที่ได้รู้จักเร็วเกินไป ฟังดูไม่ค่อยเข้าท่าเลย เมื่อคิดว่าเย่เฉินเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของสตีฟ ไนท์ก็กังวลกับสิ่งที่เขาพูดสตีฟถามดังนั้นเขาจึงรีบถาม ไม่ทราบว่าคุณเย่หมายถึงอะไรเหรอครับ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ก็หมายถึงคุณเอนลิสแน่ใจแล้วหรือว่าคุณจะแฮปปี้จริงๆที่ได้พบผม แม้ว่าไนท์จะสับสนก็ตามเขายังคงพูดอย่างสุภาพมาก คุณเย่คุณเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณรอดชาย และฉันชื่นชมคุณรอดชายมากหากฉันมีโอกาสพบคุณฉันก็คงจะมีความสุขมากเป็นธรรมดานั้นสิครับ เย่เฉินพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเร็วเกินไป คุณอาจรอครึ่งชั่วโมงก่อนบอกผมว่าคุณจะยินดีที่ได้พบผมหรือไม่ ไนท์ยิ่งงุนงงและไม่รู้ว่าทำไมเย่เฉินถึงต้องการกำหนดเป้าหมายตัวเอง ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงหันไปมองสตีฟเพื่อดูว่าเขาจะตอบสนองอย่างไร เมื่อสตีฟเห็นอีกฝ่ายมองมาที่ตัวเอง เขาก็ถามโดยตรง คืออย่างนี้คุณเอนลิสคุณต้องการอะไรกันแน่ถึงให้จิมมี่เชิญฉันมาที่นี่ นายเอนลิสรีบพูดทันที เรียนคุณรอธชายเป็นเวลาหลายปีแล้วที่สำนักงานกฎหมายเอนลิสซึ่งเป็นบริษัทในเครือ ได้แก้ไขปัญหาทางกฎหมายสำหรับครอบครัวรอธชายของคุณและครอบครัวหลักประกันบางแห่ง และฉันก็ชื่นชมครอบครัวรอธชายเป็นอย่างมากฉันได้ยินมาว่าคุณเป็นเพื่อนกับจิมมี่ฉันจึงอยากเชิญคุณมาเข้าร่วมการประชุมระดับสูงของเรา และให้โอกาสเราแสดงความสามารถระดับมืออาชีพต่อหน้าคุณ สตีฟพยักหน้ามองดูจิมมี่แล้วถามเขาว่า จิมมี่ถ้าคุณถูกขอให้ประเมินเจ้านายและสำนักงานกฎหมายของคุณอย่างเป็นกลาง คุณจะประเมินแบบไหน ไนท์มองจิมมี่อย่างคาดหวังโดยคาดหวังว่าอีกฝ่ายจะยกย่องบริษัทของเขา ท้ายที่สุดเขาเพิ่งลงนามในข้อตกลงรับประกันรายได้กับอีกฝ่ายมากกว่า 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี และยังถือได้ว่าเป็นผู้สนับสนุนโดยสมบูรณ์ของเขา ในเวลานี้เขาจะรับรองแพลตฟอร์มของผู้สนับสนุนอย่างแน่นอน แต่ไนท์คงนึกไม่ถึงว่าเมื่อจิมมี่ได้ยินคำถามนี้ สีหน้าของเขาก็ดูถูกเหยียดหยามอย่างยิ่งในทันที เขามองไนท์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วพูดอย่างไม่ชอบใจว่า คุณรอดชายเจ้านายของฉันมันคนขี้โกงบริษัทก่อตั้งโดยพวกขี้โกง บริษัทที่มีแต่ขี้และเขาเป็นผู้นำจะดีขึ้นกว่านี้ได้อีกไหม ไนท์ไม่เคยคิดฝันว่าจิมมี่ผู้ให้ความเคารพและยกย่องตัวเองมาโดยตลอดจะขีดเส้นกับตัวเองและหันกลับมาต่อต้าน ต่อหน้าคนสำคัญอย่างสตีฟรอดชายอย่างกระทันหันเช่นนี้ นั่นทำให้เขาโกรธและโพล่งคำถามออกมาว่า จิมมี่นายหมายถึงอะไรฉันดีกับนายมากซะขนาดนี้ และเพิ่งเลื่อนตำแหน่งให้นายเป็นถึงผู้อำนวยการของบริษัทได้เพียงวันหรือ2วันเองนะ และจู่ๆนายมากล่าวหาว่าฉันเป็นคนขี้โกงได้ยังไง จิมมี่พูดประชดว่า เมื่อฉันเรียกคุณว่าขี้โกงนั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึง คุณคิดว่าคนอย่างฉันสามารถซื้อด้วยเงินได้จริงหรือ ไนท์เข้าใจทันทีและคิดกับตัวเองว่า แย่แล้ว จิมมี่ไอ้สารเลวนั่นเล่นกูซะแล้ว ที่ฉันวางกับดักและทิ้งหลักฐานอาชญากรรมของเขาไว้ ฉันคิดว่าเมื่อฉันเอาเขาเข้าบอร์ดผู้บริหารและให้โอกาสเขา พร้อมตัวเลือกพิเศษสามารถปิดปากของเขาได้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าความต้องการของผู้ชายคนนี้จะสูงพอสมควรจึงไม่ค่อยพอใจนัก เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาก็ยิ้มให้จิมมี่แล้วพูดว่า ไอ้หยาจิมมี่ฉันรู้ว่านายยังมีความแค้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่พูดตามตรงฉันก็ขอโทษนายแล้วนี่ แล้วทำไมนายยังพยายามจะโจมตีฉันอีกล่ะ จิมมี่แค่นเสียง ฉันอยากให้คนอื่นเห็นใบหน้าที่แท้จริงของคุณมากกว่านี้เมื่อฉันจะได้แยกตัวออกจากคุณยังไงล่ะ บทที่ 6541 ไนท์ตกใจมากจนเหงื่อแตกซิกเขารีบคว้าจิมมี่แล้วขอร้องด้วยเสียงแผ่วเบาว่า จิมมี่ถ้านายรู้สึกว่าค่าตอบแทนที่ฉันมอบให้ยังไม่เพียงพอ นายก็บอกตัวเลขมาได้เลยและฉันจะสู้เพื่อผลประโยชน์ที่มากขึ้นให้นายได้ แต่ถ้านายเปิดเผยฉันและทำให้ฉันไม่สามารถโงหัวขึ้นได้ มันจะไม่ดีกับเราทั้งสองฝ่ายนะ จิมมี่พูดอย่างเหยียดหยาม จะผิดอะไรที่ฉันจะเปิดโปงคุณแม้ว่าฉันจะเปิดโปงคุณคุณก็ยังต้องนำผลไม้ดีๆมาให้ฉันกินเป็นเวลา10 ปี หลังจากนั้นเขาก็มองดูทุกคนและพูดต่อ ทุกคนหุ้นส่วนอาวุโสของพวกคุณทุกคนควรก่ออาชญากรรมทางการเงิน ฉันเชื่อว่าคุณต้องตระหนักดีถึงเรื่องนี้ และฉันก็บอกคุณได้อย่างชัดเจนว่าอาชญากรรมทางการเงินก่อนหน้านี้ของคุณได้รับการเก็บหลักฐานโดยนายไอ้สารเลวคนนี้แล้ว คุณมีค่าสำหรับเขาและเขาจะใช้สิ่งนี้เป็นหลักฐานทำหน้าที่เป็นชิปต่อรอง เพื่อแบล็กเมล์คุณในอนาคตและยังทำหน้าที่เป็นระเบิดเวลาฝังอยู่ข้างๆคุณอีกต่างหาก หากคุณไม่มีค่ากับเขาเขาจะใช้หลักฐานนี้ส่งคุณเข้าคุกโดยตรง และชีวิตที่เหลือของคุณก็จะพังยับเยิน ไนท์หัวเราะแล้วพูดเล่นๆอย่างรวดเร็ว อย่าเชื่อสิ่งที่จิมมี่พูดผู้ชายคนนี้เป็นหมาป่าตาขาวที่ตอบแทนบุญคุณด้วยการแก้แค้น ฉันเพิ่งเซ็นสัญญาทางเลือกใหม่กับเขาก่อนที่จะมาที่นี่ ฉันต้องจ่ายให้เขาเพิ่มอีกอย่างน้อยปีละ10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เขากลับหันมากล่าวหาฉัน จิมมี่หัวเราะเยาะเย้ยมองดูใครบางคนในสถานที่จัดงานแล้วพูดว่า เอริกนายรับช่วงต่อคดีหย่าร้างของนักกอล์ฟชื่อดังเมื่อ2 ปีก่อนเป็นการส่วนตัว และช่วยภรรยาของเขาได้รับเงิน70 ล้านดอลลาร์คุณได้รับ7 ล้านเป็นค่าจ้างแล้ว ดูตามข้อตกลงที่คุณลงนามกับบริษัท คุณได้ละเมิดกฎการว่าความแข่งกับบริษัท หากคุณดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบริษัทกฎหมายเอนลิสเป็นการส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาตจากบริษัท ตามกฎระเบียบคุณจะต้องชดเชยให้กับบริษัท10 เท่าของค่าจ้างที่คุณได้รับ ในกรณีนี้ตราบใดที่บริษัทยื่นฟ้องต่อศาลคุณจะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนมหาศาลถึง70 ล้านดอลลาร์คุณรู้เรื่องนี้หรือไม่ ชายที่ชื่อเอริกหน้าซีดด้วยความตกใจทันที จ็อบที่เขาทำเป็นการส่วนตัวไม่ใช่ลูกค้าของสำนักงานกฎหมายเอนลิสแต่ได้รับการแนะนำจากเพื่อนที่ติดต่อมาที่เขาโดยตรง เดิมเขาคิดว่าเขาได้เคลียร์หลักฐานได้สมบูรณ์แบบไปแล้ว แต่เขาไม่คาดคิดว่าจิมมี่จะสามารถระบุจำนวนเงินที่เป็นสาระสำคัญของคดีทั้งหมด และตัวตนของอีกฝ่ายอย่างถูกต้อง ซึ่งเพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขาได้รับหลักฐานสำคัญที่ตัวเองได้ละเมิดกฎของบริษัท แต่เขาจะกล้ายอมรับต่อหน้าเจ้านายได้ยังไง เขาจึงได้แต่แสร้งทำเป็นโง่แล้วพูดว่า จิมมี่นายกำลังพูดถึงเรื่องอะไรทำไมฉันไม่เข้าใจ จิมมี่พูดอย่างเหยียดหยาม นายคิดว่าฉันเป็นคนเดียวที่รู้ความลับนี้เหรอ ให้ฉันบอกนายว่านายบอกความลับนี้ให้ฉันฟัง ลูกค้าที่มาหานายเพื่อฟ้องร้องได้รับการแนะนำให้รู้จักกับนายอย่างลับๆ จุดประสงค์คือการหาหลักฐานทั้งหมดว่านายละเมิดข้อตกลง นายคิดว่าตัวเองได้เงิน7 ล้านอย่างนั้นเหรอ อันที่จริงแล้วเขามีเงินอยู่ในตัวนายอย่างน้อย70 ล้านในอนาคตต่างหาก หากนายต้องการเปลี่ยนงานหรือลาออกจากงานเพื่อการเริ่มต้นธุรกิจ เขาจะใช้หลักฐานนี้จัดการกับนาย หากนายถูกลงโทษนั่นหมายถึงนายจะให้เงินทั้งหมดที่นายอุตส่าห์ทุ่มเททำงานหนักและอดออมตลอดหลายปีที่ผ่านมาในสำนักงานทนายความเอนลิสรวมทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยด้วย รับรองว่านายจะตายอย่างเขียด ไม่มีทางที่จะได้ผุดได้เกิดลำบากตอนแก่ หรือไม่ก็ติดคุก เมื่อชายคนนั้นได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตกตะลึงอึ้งค้างอยู่ครู่หนึ่ง ในขณะที่คนอื่นๆก็ตกใจมากพวกเขาสามารถบอกได้เลยว่าจากสีหน้าของเอริกที่เปลี่ยนไป ว่าสิ่งที่จิมมี่พูดถึงนั้นไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ซึ่งหมายความว่าเอริกได้ทำสิ่งนั้นจริงๆ และถ้าสิ่งที่จิมมี่พูดเกี่ยวกับไนท์เป็นเรื่องจริง วิธีการของไนท์ก็โหดร้ายเกินไปแล้ว ในเวลานี้ไนท์รู้สึกตื่นตระหนกอย่างยิ่ง เขามองไปที่จิมมี่แล้วถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า จิมมี่แกต้องการอะไรการฆ่าฉันมีประโยชน์อะไรกับแกบ้าง จิมมี่เยาะเย้ยไนท์คุณไม่ต้องกลัว ฉันจะฆ่าคุณทำไม อย่าลืมนะว่าเราเพิ่งเซ็นสัญญา10 ปีกันและ ฉันจะวางใจให้คุณสนับสนุนฉันไปอีก10 ปี และในโลกนี้ฉันเชื่อว่าคงไม่มีใครหวังดีและหวังว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ยาวๆได้ดีไปกว่าฉันอีกแล้ว